ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก แก้รัฐธรรมนูญสอสะดุดนันทนาโวยสวเตะถ่วงยังไม่ส่งร่างกฎหมายประชามติให้กับสสก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นฉบับของประชาชนคงจะยากครับเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้เอื้อประโยชน์ให้กับนักการเมืองบางพวกบางกลุ่มใช้เป็นเครื่องมือในการที่ให้ตัวเองอยู่ในอำนาจในตัวเองให้มีอำนาจนะครับเพื่อที่จะนับกอบโกยผลประโยชน์เข้าตัวเองและพวกพ้องหรือเปล่าจึงความมีความพยายามที่จะไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญฉบับนี้โดยอ้างว่าเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกงทั้งๆที่จริงๆรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีแต่เรื่องของโกงสารพัดที่จะโกงโดยเฉพาะทำให้องค์กรอิสระนะครับ ทำอะไรก็ได้นะครับที่เพื่อประโยชน์กับพวกพ้องและตัวเองนะครับไม่ได้ให้ประชาชนสามารถตรวจสอบองค์กรอิสระได้เลยนะครับแก้รัฐธรรมนูญส่อสะดุดนันทนาเผยร่างพรบประชามติยังไม่ถูกส่งกลับไปให้สส โวยเตะถ่วงชี้ทำประชามติรอบแรกต้นปีหกแปดไม่ทันแน่เมื่อวันที่ห้าตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนางสาวนันทนานันทวโรภาสสวในฐานะกรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติพรบการออกเสียงประชามติพศจุดๆวุฒิสภากล่าว กรณีวุฒิสภามีความเห็นชอบให้แก้ไขร่างพรบประชามติกลับไปใช้เสียงข้างมากสองชั้นในการแก้รัฐธรรมนูญว่าขณะนี้ทางวุฒิสภายังไม่ได้ส่งร่างที่จะแก้ไขกลับไปให้สภาผู้แทนราษฎรทั้งนี้หากส่งไปแล้วสสมีท่าทียืนยันจะใช้เสียงข้างมากแบบง่ายก็ต้องกลับมาตั้งกรรมาธิการร่วมเพื่อจะพิจารณาอีกครั้งซึ่งตนเองมองว่าเป็นการเตะถ่วงแทนที่จะรีบส่งไปเพราะสวมีมติตั้งแต่วันที่สามสิบกันยายนแล้วผู้สื่อข่าวถามว่ามองว่าสวสสและสวจะตกลงกันในชั้นกรรมาธิการร่วมกันได้หรือไม่นางสาวนันทิกากล่าวว่าอำนาจอยู่ที่สสหากสสยืนยันเรื่องของเสียงข้างมากแบบง่ายๆนะครับแบบง่ายกฎหมายฉบับนี้ก็ต้องรอไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบวันเพื่อยืนยันและประกาศใช้เมื่อถามย้ำว่าหากเป็นเช่นนี้ก็ไม่ทันกรอบระยะเวลาทำประชามติครั้งแรกในต้นปีหกแปดใช่หรือไม่นางสาวนันทนากล่าวว่า ต่อหากต้องตั้งกรรมาธิการร่วมก็ไม่ทันแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นข้อมูลนะครับก็คือพยายาม เตะถ่วงที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มบางพวกบางคนบางพวกบางกลุ่มได้นะมีอำนาจและเพื่อนะทำให้ตัวเองสามารถที่จะนะครับกอบโกยผลประโยชน์ได้อย่างมหาศาลและรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับก็เป็นของฝ่ายตัวเองเพราะให้องค์กรอิสระในการควบคุมแต่ถ้ามีการแก้ไขทั้งหมดแล้วให้ประชาชนสามารถตรวจสอบอะไรได้ทั้งหมดนะครับคนเหล่านี้นะครับจะโดนดำเนินคดีหรือเปล่านะครับโดนคนเหล่านี้กำลังปกปิดความผิดอะไรหรือเปล่าพยายามที่จะให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับที่เป็นประโยชน์กับตัวเองนะครับแต่ไม่ได้เป็นประโยชน์กับประชาชน ทำให้เพื่อเป็นประโยชน์ของตัวเองพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้มีการเปลี่ยนรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือเปล่านะครับก็คงต้องติดตามเรื่องนี้นะครับว่าสุดท้ายแล้วรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าสุดท้ายหรือสุดท้ายแล้วจะไม่มีครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ